อ่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจของรัฐมนตรีกันต่อนะคะพี่เบาเกลี้ยงแรกตะวันนี้ไล่ๆฐานก็มีการลงพื้นที่ค่ะช่วงนี้เราพาไปแล่ทางด้านของรัฐมนตรีนะคะประจำสำนักนายกนะคะก็ได้บอกว่าพร้อมที่จะผลักดันวัดบ้านหงาวนี่แหละค่ะขึ้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมค่ะนี่ข้องดีทางศาสนาก็ยังกันนะคะแรกตะวันนี้ค่ะนางพวงแพทย์จุลละเอียดค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะท่านก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินจังหวัดระนองค่ะเพราะว่าท่านก็จะมาเข้าร่วมการประชุมคอรอมอสัญจรครั้งนี้กันโดยแรกตะวันนี้ค่ะมีนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายสุวพงษ์ชาวแลนค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระนองรวมไปถึงข้าราชการที่เกี่ยวข้องก็ให้การต้อนรับค่ะ
ครับ อืม ครับ
โดยท่านพอมาถึงเนี่ย
ท่านเดินทางไปวัดบ้านห้าวนะครับน้อยยอมสักการะหลวงพ่อดีบุกนะ
อืม
แล้วก็เยี่ยมชมผาประติมากรรมรอบโบสถ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าร่วมประชุมหารือรับฟังความคิดการพัฒนาวัดตามโครงการนี้เลยโครงการของท่านเองคือโครงการอารามพิรมเรียกว่าโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในวัดนะครับ
อืม
ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และก็สร้างขานิยมให้กับพี่น้องประชาชน มีความรักมีความมุ่งแน่ในสถานที่สำคัญตามพระพุทธศาสนา รวมกับผู้ช่วยเจ้าวัดวัดบ้านห้าวนะครับคณะกรรมการวัดบ้านห้าวนะครับหน้าและการทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลห้าวนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวัดนี้เป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองเพราะอะไรครับเป็นที่ตั้งก็พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นซึ่งมีการรวบรวมเอาเครื่องใช้พันธุ์ปลาน้ำจืดนานาชนิดที่สามารถให้อาหารปลาได้อย่างใกล้ชิดและมีนู่นๆมีบันไดขึ้นไปข้างบนกันนะสามร้อยสี่สิบสามขั้น
ใช่ อืม สามร้อยว่าคันนู
สามารถใช้เดินไปบนยอดเขานะครับชมทิวทัศน์ของจังหวัดระนองสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวนะครับและก็มีการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกด้วยครับ
อ่า อ่านอกจากไปทำบุญก็ได้แล้ววิวของระนองกันนะคะพอแซดจากที่วัดนะคะอันนี้ท่านยังอยู่กันแค่วัดนะหลังจากนั้นค่ะในช่วงเย็นประมาณสี่โมงยี่สิบนาทีค่ะก็ได้เดินทางกันไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระนองสวทระนองนี่แหละค่ะ
ครับ อืม ครับ
ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็รับฟังภารกิจงานต่างๆในการปฏิบัติงานของสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแน่นอนว่าสวทระนองก็อยู่ในสังกัดนี้กันค่ะไปถึงค่ะก็ได้มีการให้นโยบายกับเจ้าหน้าที่และก็บุคลากรในสังกัดเพื่อที่ว่าจะได้ปฏิบัติงานได้ถูกต้องรวดเร็วมีประสิทธิภาพค่ะท่านย้ำพนีค่ะว่าในการประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องให้ความช่วยเหลือประชาชนและก็เพิ่มช่องทางในการหารายได้สู่ประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้บอกเอาไว้นะว่าจะมีการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนะคะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจทางประเทศและก็นอกจากนั้นนี่ท่านไปร่วมจัดรายการกันนะไปร่วมพูดคุยกันในรายการห้าแยกข้าวกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็รายการนี้ก็มีการออกอากาศทางสวทในสังกัดกันค่ะนี่ท่านมาคุมเลยนะ
อืม ครับ ว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุข อืม อืมนะครับ อ่ามาก
<laughs> ให้ท่านจัดรายการกันเนาะเอ
<laughs> นะครับ
อค่ะ
เอาละ